สวัสดีครับ มาชม ที ดี ยี่สิบเจ็ด ฮะ ที ดี ยี่สิบเจ็ด ที ดี ยี่สิบเจ็ด ฝาแดงนะครับ แดงละเอียดนะฮะ อ่า ขายครับขายขายแยกแยกก็ได้ครับ หรือยกคันก็ได้นะครับ เครื่องดีแชสซีสวยฮะ ที ดี ยี่สิบเจ็ด ฝาแดงนะครับ แดงละเอียด เครื่องพร้อมเกียร์นะฮะ เครื่องพร้อมเกียร์ พร้อมอชุดโอนนะครับ ภาษีเต็มนะครับ ภาษีหกหกเลย ภาษีปี กันยาปีหกหกเลยนะฮะ เครื่องดีครับ น้ำไม่ดันนะฮะ ไม่ไอ ที ดี ยี่สิบเจ็ด นะครับ ที ดี ยี่สิบเจ็ด เครื่องพร้อมเกียร์เอาไปเลยฮะสามหมื่นนะครับสามหมื่นพร้อมเอกสารนะครับ ภาษีเต็มนะครับ เอาไปใส่เรือนะฮะพี่น้องชาวใต้นะฮะใส่เรือ หรือไปทำปั๊มนะฮะ เครื่องดีมากครับ ที ดี ยี่สิบเจ็ด แรงๆนะครับ เครื่องพร้อมเกียร์พร้อมเอกสารนะครับสามหมื่นบาทนะครับ สนใจทักมานะครับสามหมื่นนะฮะ สนใจทักมานะครับผม หรือจะยกคันเลยนะครับ ยกคันขับกับสี่หมื่นห้าฮะสี่หมื่นห้านะครับ อ่าฟังเสียงหน่อย ไม่มีไอนะฮะไม่มีดันนะครับ สนใจทักมานะครับ เครื่องดีมากนะฮะ